ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวสุดนุ่มของคุณบอลอพาร์ตเมนต์คุณป้า
เกาเหลาเนื้อน่าจะเป็นไฮไลท์ของร้านเรานะบางคนเข้ามาเกาเหลา1ถ้วยข้าว1ชามอาจจะต้องมาเช้าหน่อยวันหนึ่งไม่ได้ต้มเยอะ
ปิดท้ายไหว้ขอพรท้าวมหาพรหมองค์เดียวในประเทศไทย ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เดินนัว อีสานครบรสจบในที่เดียว
ร้านที่ 2 ที่ Eater The Journey จะพาคุณผู้ชมไปครับ อยู่ตรงแยกวิสุทธิกษัตริย์นี่เองนะฮะ กับสุดยอดเนื้อพรีเมียมนะฮะ เป็นร้านห้องแถวเล็กๆนะครับผม 1 ห้องเท่านั้น แต่ได้รับการการันตีความอร่อยนะฮะจากมิชลินบีบกูมองฮะถึง 6 ปีซ้อนด้วยกันนะฮะ กับเนื้อสุดพรีเมียมที่มีให้เลือกหลากหลายส่วนเช่นเดียวกัน แต่ว่าต้องรีบมานะครับผมไม่งั้นจะหมดซะก่อนฮะ ไปกันเลยครับกับร้านนี้ TEN SUNS ไร้เทียมทานฮะ
TEN SUNS ไร้เทียมทานครับเปิดมาแล้วกว่า 8 ปี เป็นสูตรในตำนานที่ถูกพัฒนาโดยคนทำเพลง ซึ่งก็คือเจ้าของร้าน คุณกันรุจินรงค์หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อบอลอพาร์ตเมนต์คุณป้า เริ่มต้นจากการที่คุณบอลนั้นชื่นชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นชีวิตจิตใจครับ มีร้านประจำที่คุณพ่อชอบพาไปทานตอนเด็กๆ ในย่านขายเครื่องดนตรีที่เวิ้งนาครเกษม จนเวิ้งนั้นถูกปรับปรุง ร้านประจำก็เลยต้องปิดหายไปด้วย ก็เลยมีความคิดที่จะเปิดร้านด้วยตัวเองครับในแบบที่ตัวเองชอบ โชคดีที่ไปเจอสูตรนี้มา ก็เลยนำมาพัฒนาปรับปรุงลองผิดลองถูกอยู่เป็นปี จนเป็นจุดเริ่มต้นของร้าน TEN SUNS ไร้เทียมทาน สูตรของที่นี่ครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสโดยน้ำซุปแบบเชงเชงรสชาติจะไม่เข้มข้นเกินไป แต่จะอาศัยความหอมของเนื้อนำต้มเนื้อทั้งชิ้นไม่ใช้กระดูก พร้อมด้วยเครื่องยาจีนนิดหน่อย และมาพร้อมกับเนื้อชิ้นใหญ่ที่มีแทบทุกส่วน เช่นเนื้อสด เนื้อซี่โครง เนื้อสามชั้น เนื้อโกเบ เนื้อเพีย เนื้อน่องลาย และลิ้นวัว รวมถึงสตูที่มีน้ำซอสไม่เหมือนใคร เป็นสูตรพริกไทยดำที่พลาดไม่ได้เลยครับ ซึ่งคุณบอลก็เคยบอกไปครับว่าเล่นกีตาร์เนี่ยต้องซ้อม ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยก็ต้องเสาะหาวัตถุดิบที่ดีที่สุด จนปัจจุบันครับร้านนี้ได้รางวัลมิชลินไกด์ระดับบิบคูมองมาแล้ว 6 ปีติดต่อกัน เรียกว่าเปิดร้านได้แค่ 2 ปี ก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆเลยครับ การันตีรางวัลขนาดนี้เนี่ยอยากจะลองชิมกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นไปคุยกับคุณบอลก่อนดีกว่าครับ
พี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนไปถึงเมนูแนะนำนอกเรื่องนิดนึง
ฮะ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 
ผลงานเพลงคอนเสิร์ตอะไรตอนนี้มีให้ติดตามไหมฮะ
ตอนนี้ซิงเกิลใหม่กำลังทำ MV อยู่ครับ2เพลงก็จะได้ฟังสิ้นปี ครับ
โอเคอ่ะแฟนๆรอกันนะฮะ
อุดหนุนด้วยนะครับอพาร์ตเมนต์คุณป้าครับ
<laughs> ครับผมต้องเดินมาแค่หน้าร้านนะกลิ่นหอมโชยมากลิ่นเนื้อหอมมากจริงครับพี่บอลครับ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
เมนูแนะนำให้กับลูกค้ามีเมนูอะไรบ้างครับ
อย่างหลักๆเนี่ยต้องมีเกาเหลารวมอยู่แล้ว
โอ้และความพิเศษของเมนูนี้มันคืออะไรอะครับ
คือทางร้านเราเนี่ยจะมีเนื้อหลายๆส่วนโกเบนี่ก็คือพื้นท้องแล้วก็จะมีเนื้อเพียนะครับแล้วก็มี3ชั้น3ชั้นก็จะติดมันใช่ไหมครับแล้วมีแก้มมีลิ้นแล้วก็อาจมีเนื้อลายเนื้อสดเนื้อสดเกาเหลาเนื้อน่าจะเป็นไฮไลท์ของร้านเรานะเพราะว่าบางคนเข้ามาเกาเหลา1ถ้วยข้าว1ชามง่ายๆอะไรอย่าง
ครับ ฮะ อืม เมนูต่อไปครับพี่บอลครับ
บะหมี่ฮ่องกงก็จะเป็นบะหมี่สั่งทำขึ้นมาพิเศษเส้นเล็กๆแล้วมันจะมีความเขาเรียกภาษา al dente จนจะนุ่มแต่ว่ามันจะมีความกรอบกรุบอยู่ในตัวใช่ครับแล้วก็จะมีซอสพิเศษที่เราทำขึ้นมา
เมนูนี้เราใช้เนื้อส่วนไหน
แล้วแต่เลือก option เลยแต่โกเบนี่ต้องบอกนิดนึงว่าอาจจะต้องมาเช้าหน่อยเพราะว่าวันหนึ่งไม่ได้ต้มเยอะ
แห้ง มันอาจจะหมดก่อนได้
หรือว่าจองก็ได้ครับ
โอ้จองได้จองได้โอ้นี้อุ่นใจนะครับเมนูต่อไปนะครับพี่บอลครับ
ครับครับครับ ข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าเนื้อก็จะเป็นซอสเดียวกับที่เราใช้กับบะหมี่แต่ร้านนี้มาราดข้าว
ครับ ต่อไปเมนูลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นนี้ต้องบอกว่าเนื้อ
ครับ
100% เลยครับไม่ได้มีใส่แป้งมันจะมีความ texture เนื้อมากๆแล้วก็กัดไปเนี่ยมันจะสู้ฟันอร่อย
ต่อไปเมนูอะไรอีกนะฮะ
สตูลิ้นสตูลิ้นก็จะเป็นน้ำสตูที่เราคิดขึ้นมาเองเหมือนกันไม่ใช่สตูน้ำมะเขือเทศนะครับเป็นสตูดำแบบจีนแล้วก็จะมีกลิ่นพริกไทยดำ
ครับ เมื่อกี้เห็นพี่บอลพูดมามีอีกหนึ่งเมนูเกี๊ยวเนื้อ
เกี๊ยวเนื้อให้เชฟใช่ครับเราก็จะเอาเนื้อส่วนเนื้อเปื่อยพวกนี้สับอีกทีหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สับละเอียดมันจะมีความเป็นชิ้นๆเนื้ออยู่แล้วก็มีซอสพิเศษ
ครับ แล้ววิธีการคัดเลือกวัตถุดิบของพี่บอลเนี่ยมีมาตรฐานยังไงค็รับ
ก หลักๆคือเราจะต้มสดทุกวันเนื้อก็ส่งมาส่งตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่บอลครับอาทิตย์นี้เดี๋ยวฝากร้านกันหน่อยนะครับผมเปิดปิดกี่โมงครับพี่
ครับ 9 โมงเช้าถึง4โมงเย็นครับ
โอเคมีวันหยุดไหมฮะ
ปิดวันหยุดวันจันทร์ครับ
วันจันทร์
ใช่ครับ
โอเค
0855699915 แล้วก็ 02-282-1853 ครับแล้วก็มี IG ร้าน Ten Sun Beef Soup แล้วก็ Facebook Ten Sun Beef Soup ครับ
โอเคนะครับผมแล้วช่องทาง Delivery มีไหมครับพี่บอล
มีหมดเลยครับ
นะลูกค้าก็มาได้เลยนะครับตามวันเวลาหรือว่าโทรมาก่อนได้หรือว่าสะดวกช่องทาง Delivery ก็มาได้เลย
แล้วก็มีจัด Catering นอกสถานที่ด้วยครับถ้าใช่ครับ
เนาะ และสำหรับวันนี้ครับรายการ Eater The Journey ครับมีผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กมามอบให้กับทางร้าน TEN SUNS ไร้เทียมทานกันด้วยนะครับผมมอบให้กับพี่บอลเลยคร
ขอบพระคุณคัรับผม
บ ขอบคุณมากครับพี่บอล
ขอบพระคุณครับ
แต่ละเมนูเนี่ยบอกเลยว่าสายเนื้อห้ามพลาดจริงๆ แล้ววันนี้คุณสองจะได้ทานเนื้อครบทุกส่วนไหม ไปลุ้นพร้อมกันครับ
ความอร่อยอยู่ตรงหน้านี้หลากหลายเมนูนะที่การันตีรางวัลแบบระดับโลกจริงมิชลินบิบกูมองตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบันครับอย่ารอช้ามาเริ่มที่เกาเหลารวมในนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อหลากหลายเลยทีเดียวให้เราได้เลือกทานกันไม่ว่าจะเป็นซี่โครงก็ได้นะฮะเอ็นแก้วด้วยนะครับเนื้อ3ชั้นด้วยแล้วก็จะมีตัวเนื้อสดด้วยโอ้ยหลากหลายเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเราเดินมาหน้าร้านเนี่ยเราได้กลิ่นหอมนะฮะของการต้มเนื้อเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวลองแบบซดน้ำเปล่าๆก่อนนะฮะ นี่มันกลั่นกรองออกมาจากโหเนื้อส่วนต่างๆที่แบบพรีเมียมจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอจัดน่องลายก่อน แบบนี้ นี่ไงคุณผู้ชม เฮ้ยเอาจริงสองชอบเนื้อน่องลายนะเพราะว่ามี texture ให้ได้เคี้ยวแต่ตัวเอ็นเนี่ยไม่เหนียวเลยมาวัดกันที่ลิ้นกันนะฮะโอ้โห นี่ ถ้าลิ้นนุ่มเด้งคือจบจริงๆคุณผู้ชมอร่อยให้เห็นความอลังการเอ็นแก้วฮะ สุดยอด ละลายเข้าไปเลยมาเมนูเส้นกันบ้างครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นบะหมี่ฮ่องกงนะครับคลุกเคล้ากับซอสของทางร้านเดี๋ยวสองขอชิมบะหมี่ก่อนนะ บะหมี่เนี่ยครับมีความแบบกรึบๆอย่างที่พี่บอลบอกเลยนะในชามนี้เนี่ยนะฮะเขาจัดเป็นเนื้อโกเบมาให้นุ่มๆอย่างนี้เลยฮะ น้ำซอสของเขานี่เขามีความเค็มหน่อยๆตามด้วยหวานพอลงไปคลุกบนเส้นบะหมี่แล้วก็อยู่บนตัวเนื้อโกเบเนี่ยลงตัวมากจริงครับมาที่นี่เรียกว่าครบจบที่เดียวเลยนะครับข้าวหน้าเนื้อตัวนี้ก็เป็นส่วนของแก้มนะฮะชิ้นมันก็จะใหญ่แบบนี้ครับคุณผู้ชมด้านบนนี้ก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ หอม มีรสชาติหวานนำมาก่อนตามด้วยรสชาติเค็มกลมกล่อมครับทานกับกระเทียมเจียวขึ้นช่ายแล้วก็ผักแล้วก็ข้าวแล้วก็เนื้อต่อไปครับเป็นเมนูข้าวสตูลิ้นวัวคือน้ำซอสจะแตกต่างกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจัดไป1คำโตๆคุณห้ามพลาดเลยนะเมนูนี้ กลิ่นของพริกไทยดำหอมมากครับบวกกับเครื่องเทศกระเทียมเจียวแล้วก็ขึ้นช่ายความเป็นลิ้นวัวที่มันนุ่มแล้วพอมาอยู่ในน้ำซอสที่มันคลุกเคล้าแบบนี้มันเสริมกันลงตัวมากเลยนะได้เวลาโชว์ความอลังการของลูกชิ้นเนื้อล้วนนะฮะโอ้โห ให้2 นิ้วเลยลูกชิ้น กลิ่นเนื้อชัดมากฮะแล้วก็มี texture แบบว่าหยาบๆหน่อยนะคุณผู้ชมให้เราได้เคี้ยวอันนี้ดีมากเลยมาเมนูสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับเกี๊ยวเนื้อเขาราดน้ำซอสมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนนี้ก็จะมีกระเทียมเจียวนะคล้ายๆกับข้าวหน้าเนื้อเลยนะฮะ มันมีความหอมของเนื้อทุกอย่างที่คุณได้กลิ่นในร้านนี้เลยเอาละครับคุณผู้ชมครับสองสรุปให้สั้นๆเลยแล้วกันนะสำหรับสายเนื้อคุณห้ามพลาดร้านนี้เลยครับ TEN SUNS ไร้เทียมทานนะฮะ
การเดินทางมาร้าน TEN SUNS ไร้เทียมทานง่ายมากครับ ร้านอยู่ตรงสี่แยกวิสุทธิกษัตริย์เลย ให้เดินทางมาบนถนนประชาธิปไตย ขับมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาเรื่อยๆครับ จนก่อนถึงสี่แยกวิสุทธิกษัตริย์ แนะนำให้เข้าไปจอดรถได้ที่วัดตรีทศเทพ จากนั้นก็เดินไปที่ร้านอีกประมาณ 150 เมตร ร้านอยู่ตรงสี่แยกวิสุทธิกษัตริย์เลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงนะฮะหรือว่าวัดหลวงพ่อโตนั่นเองนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อโตและท้าวมหาพรหมแห่งเดียวในไทยรวมถึงนะครับมาขอน้ำมนต์นะฮะที่บ่อน้ำพระพุทธมนต์นะซึ่งเป็นแหล่งรวมน้ำมนต์จากทั่วประเทศไทยเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมอย่ารอช้าตามสองมาเลยครับ
วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงครับหรือที่เรียกทั่วไปว่าวัดหลวงพ่อโตพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเป็นวัดที่สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่ก่อนสมัยรัตนโกสินทร์ครับเดิมเรียกว่าวัดบางขุนพรหมนอกตามชื่อของหมู่บ้านจากนั้นวัดถูกบูรณะครั้งใหญ่จึงถูกเรียกว่าวัดอินตามนามของผู้ปฏิสังขรณ์ต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 6 ครับได้โปรดเกล้าให้เปลี่ยนนามวัดเนื่องจากชื่อเดิมเนี่ยไปพ้องกับวัดอินทารามจึงมีนามใหม่ว่าวัดอินทรวิหารต่อมาได้ยกฐานะของวัดในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นพระอารามหลวงจึงมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงจนถึงปัจจุบันครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังของสองนี่คือพระศรีอริยเมตไตรนะฮะหรือว่าองค์หลวงพ่อโตนั่นเองนะฮะเป็นพระพุทธรูปที่พระพุทธจารย์โตเนี่ยครับผมได้สร้างเอาไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขารไปนั่นเองนะครับเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทที่สูงที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกและงดงามมากเลยทีเดียวครับเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอพรท่านกันครับ
พระพุทธศรีอริยเมตไตรหรือองค์หลวงพ่อโตแห่งวัดอินทรวิหาร เป็นพระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาทที่สูงที่สุดในประเทศ โดยขนาดความสูงที่ 32 เมตร สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โต เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าท่านได้สอน ยืนและเดินได้ที่นั่น เมื่อปีพ.ศ. 2410 ท่านได้มรณภาพลง ในขณะที่สร้างได้ไปถึงบริเวณพระนาภีหรือว่าสะดือ การก่อสร้างจึงหยุดชะงักลง และมีการก่อสร้างต่อจนเสร็จในปีพ.ศ. 2467 หรือกว่า 60 ปีเลยทีเดียว
เดินกันมาตรงนี้นะครับนี่คืออาคารอิฐไทยประยุกต์นะครับซึ่งด้านในจะมีบ่อน้ำพระพุทธมนต์นะครับซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะของเมืองไทยเลยทีเดียวแหละนะครับของพระพุทธจารย์โตนั่นเองนะฮะผู้คนนะครับนิยมเข้ามานั่งสมาธิสวดมนต์โดยเฉพาะคาถาชินบัญชรของหลวงพ่อโตนั่นเองแหละนะครับก็สามารถสวดมนต์นั่งสมาธิกันได้ทั้งวันเลยนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถนำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปบูชาที่บ้านได้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ
บ่อน้ำพระพุทธมนต์วัดอินทรวิหาร เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของไทย สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โต โดยมีการนำน้ำพระพุทธมนต์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ มารวมไว้ที่นี่อีกจำนวน 381 แห่ง ภายในจะเหมาะกับการเจริญจิตภาวนา และสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธจารย์โต ซึ่งจะมีให้สวดตลอดทั้งวัน และสามารถมากรอกน้ำมนต์กันได้อีกด้วยนะครับ
ถ้ามาที่วัดอินทรวิหารนะครับยังไงก็ต้องมาที่ท้าวมหาพรหมนะครับหนึ่งในมหาเทพผู้สร้างโลกแห่งนี้ครับและท่านท้าวมหาพรหมองค์นี้นะครับผมเป็นองค์เดียวในประเทศไทยเลยนะครับผู้คนนะครับนิยมมาขอพรเรื่องการงานการเงินความรักนะฮะสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลยนะครับรวมถึงเรื่องบนบานกันด้วยนะฮะแนะนำให้บนบานแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถมาซื้อเครื่องสักการะมาไหว้ท่านท้าวมหาพรหมกันได้เลยครับ
ท้าวมหาพรหมบรมครูของพรหมทั้งปวง หนึ่งในมหาเทพผู้สร้างโลก ซึ่งมีลักษณะสำคัญดังนี้ โดยท่านจะมี5พระพักตร์ซึ่งหมายความว่าเป็นที่สถิตของพระอริยบุคคลทั้ง4และเป็นที่สถิตของพระโพธิสัตว์ทั้งปวง อีกทั้งท่านยังมีด้วยกัน16พระกร ซึ่งหมายความว่าท่านเป็นผู้ปกครองสวรรค์ทั้ง16ชั้นฟ้า และมีพรอันประเสริฐ16ประการ อีกทั้งท้าวมหาพรหมองค์นี้มีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นโดยวัดอินทรวิหารได้จดสิทธิบัตรเอาไว้ ท้าวมหาพรหมเป็นที่ที่ผู้คนนิยมมาขอพรกันอย่างมากมาย ส่วนมากจะขอพรกันในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ที่สำคัญเวลาจะขอพร แนะนำว่าควรจะขอพรข้อเดียวเท่านั้นครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ